เรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้ง หลายท่านที่ผิดหวังเสียใจกับการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี หกหก ที่ผ่านมา ไม่ต้องรอเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้านะคะ เลือกตั้งอบจสมุทรปราการกำลังจะเกิดขึ้นพร้อมกับอีก สี่สิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทยจะเกิดขึ้นแล้วในวันพรุ่งนี้ค่ะ เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันเลือกตั้งนายกอบจสมุทรปราการนะคะ นี่คือโอกาสในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทย โดยเริ่มจากที่บ้านของเราสมุทรปราการค่ะ จังหวัดที่ร่ำรวยที่สุดหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะคะ สมุทรปราการ เป็นเมืองเศรษฐกิจ เป็นเมืองอุตสาหกรรม แต่คุณภาพชีวิตของคนสมุทรปราการย่ำแย่ ไม่ใช่แค่ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ น้ำก็เน่าขยะก็เยอะ รถก็ติดนะคะ นี่คือปัญหาของสมุทรปราการ ที่ชาวสมุทรปราการต้องเผชิญทุกวัน ใช้ขนส่งมวลชนใช้มอเตอร์ไซค์ต้องทนกับฝุ่นพิษควันพิษอยู่ทุกวัน ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว ทั้งหมดนี้ไม่ได้รอแค่รัฐบาลส่วนกลางที่กรุงเทพมาแก้ปัญหาให้ท่านนะคะ นายกอบจสมุทรปราการสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ สมุทรปราการมีงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ ในเวลา สี่ ปีที่นายกบริหาร หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี้แก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ สามารถลดการเผาขยะจัดการบ่อขยะที่มีอยู่กองมหึมาที่สมุทรปราการ บ่อขยะไฟไหม้ทีไรฝุ่นก็เพิ่มขึ้น มาสมทบกับควันไอเสียรถนะคะ ทำให้ชาวสมุทรปราการมีคุณภาพชีวิตย่ำแย่ลง เพราะฉะนั้นอบจสมุทรปราการเบอร์สามนะคะ นายกหมอเอ็กซ์เบอร์สาม พร้อมจัดการปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการจัดการปัญหาบ่อขยะอย่างยั่งยืน ลดขยะนะคะ ทำโรงงานเผาขยะที่มีคุณภาพดีเทียบเท่าสแกนดิเนเวีย เทียบเท่าญี่ปุ่น เพื่อจัดการปัญหาขยะลดฝุ่นในระยะยาว ปัญหารถติดค่ะ สมุทรปราการติดยิ่งกว่าแยกอโศกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ สมุทรปราการมีระบบขนส่งมวลชนเท่าที่เราเห็นก็คือคุณพี่สองแถวรถส้มนะคะ คุณพี่สองแถวรถเขียวมีอยู่ไม่กี่สีนะคะ ไม่เพียงพอใช้บริการกับพี่น้องประชาชน เราต้องการทำขนส่งมวลชนไม่ใช่เพียงแค่พี่น้องสมุทรปราการเท่านั้น แต่ยังสามารถนำพานักท่องเที่ยวจากสุวรรณภูมิ เดินทางจับจ่ายใช้สอยในชุมชน ยกระดับเศรษฐกิจชุมชนฐานรากของสมุทรปราการให้เข้มแข็งขึ้นได้ นี่เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่นโยบายนะคะ ที่เรามีเวลาเล็กๆน้อยๆยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่า สมุทรปราการดีกว่านี้ได้ ด้วยการเลือกนายกอบจที่มีวิสัยทัศน์ หลายสิบปีที่ผ่านมาชาวสมุทรปราการอาจจะไม่เคยเห็นว่า นายกอบจทำอะไรให้กับชีวิตของท่าน ที่ท่านไม่เห็นอาจจะเพราะว่านายกไม่ได้ทำนะคะ แต่ถ้าเป็นหมอเอ็กซ์ทำแน่นอนคุณพี่สามหกห้าสำโรงบางพลีสวัสดีค่ะคุณพี่ เบอร์สามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่สามหกห้านะคะ อย่าลืมบอกผู้โดยสารด้วย ขนส่งมวลชนจะดีขึ้นทั่วสมุทรปราการ ด้วยนโยบายขนส่งมวลชนรถเมล์ไฟฟ้า ติดแอร์เย็นฉ่ำปลอดฝุ่นเดินทางทั่วถึงทั้งจังหวัดขอบคุณคุณแม่ค่ะ เบอร์สามนะคะ คุณพี่ที่รถติดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้หันมามองเรางงว่าพวกเราทำอะไรอยู่ เสาร์นี้มีการเลือกตั้งนะคะ เลือกตั้งนายกอบจสมุทรปราการ น้องๆนักเรียนที่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งบอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ว่าเสาร์นี้ไปเลือกตั้งนายกอบจกันค่ะ นายกหมอเอ็กซ์เบอร์สามพรรคประชาชนนะคะ พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเดิมเพิ่มเติมวันนี้มีนายกอบจมาให้ท่านเลือก ใครผิดหวังพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งปีหกหกที่ผ่านมา ไม่ต้องรอแก้มือในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าค่ะ เลือกตั้งนายกอบจสมุทรปราการรอบนี้พรรคประชาชนส่งหมอเอ็กซ์มาให้ท่านเลือก ได้นายกสมุทรปราการก่อนนะคะ จะทำให้ดูว่าสมุทรปราการดีกว่านี้ได้ เวลามีผู้บริหารมาจากพรรคประชาชนแล้ว จังหวัดของท่านจะดีขึ้นได้อย่างไร เพื่อที่ในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า ท่านจะได้กาได้ถูกค่ะ กาได้อย่างมั่นใจว่าพรรคประชาชนบริหารประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้าได้ดีกว่านี้จริงนะคะ สวัสดีคุณพี่ที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ เสาร์นี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน บัตรเลือกตั้งมีสองใบนะคะ คุณพี่ บัตรเลือกตั้งมีสองใบค่ะ บัตรใบแรกบัตรสีชมพูนะคะ กาให้กับนายกหมอเอ็กซ์เบอร์สามค่ะ บัตรชมพูกาให้กับหมอเอ็กซ์เบอร์สามนะคะ บัตรสีเขียวเป็นบัตรของสจที่สมุทรปราการขอทุกท่านเช็คหน้าหน่วยนะคะ เบอร์สจไม่ตรงกันค่ะ หมอเอ็กซ์เบอร์สามกาได้ทั้งจังหวัดทั่วประเทศไทยในบัตรนายกนะคะ ทั่วจังหวัดสมุทรปราการนะคะ หมอเอ็กซ์เบอร์สามค่ะ บัตรสีชมพูนะคะ ส่วนบัตรสีเขียวบัตรสจ เชิญคุณพี่คุณน้องเช็คที่หน้าหน่วยได้นะคะ เพราะว่าสจอาจจะเบอร์ไม่ตรงกับนายกนะคะ เช็คที่หน้าหน่วยได้เลย ผู้สมัครของพรรคประชาชนใส่เสื้อน้ำเงินพื้นหลังสีส้มนะคะ พื้นหลังสีส้มค่ะ ดูได้นะคะว่าเบอร์อะไรเพื่อที่ท่านจะได้กาถูกใบค่ะ บัตรชมพูเบอร์สามทั้งสมุทรปราการ ส่วนบัตรสีเขียวสจเช็คหน้าหน่วย ดูหน้าบ้านท่าน แถวเสาไฟหน้าบ้านท่านติดสจเบอร์อะไรนะคะ เช็คไปจำไปให้ดี มีสองเบอร์นะคะ คุณพี่มอเตอร์ไซค์ ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่าลืมใส่แมสนะคะ วันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ ระดับสีแดงค่ะ คุณพี่ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นั่งอยู่บนสองแถวอย่าลืมใส่แมสนะคะ วันนี้ค่าฝุ่นอยู่ในระดับอันตรายนะคะ เป็นห่วงสุขภาพของทุกท่าน และวันเสาร์นี้วันพรุ่งนี้ค่ะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจสมุทรปราการกันนะคะ ยืนอยู่ข้างๆช่อคือหมอเอ็กซ์เบอร์สามค่ะ หมอเอ็กซ์เบอร์สามนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะคะ เดินทางปลอดภัยไปทำงานกันทันทุกคนนะคะ ระวังไปทำงานสายรถติดค่ะวันนี้ ฝุ่นก็เยอะนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณแม่ใส่แมสด้วยค่ะ ฝุ่นเยอะ ระวังสุขภาพนะคะ คุณพี่มอเตอร์ไซค์ใส่แมสกันนะคะ วันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่แยกนี้นะคะ ระดับสีแดงค่ะ ใกล้จะม่วงแล้วนะคะ อีกนิดนึงจะม่วงแล้ว แต่ที่แน่ๆวันพรุ่งนี้สีส้มค่ะ ค่าฝุ่นวันพรุ่งนี้สีส้มทั่วสมุทรปราการแน่ เพราะว่าทุกคนจะเดินกันฝุ่นตลบเข้าคูหากาเบอร์สามนะคะ ขอเบอร์สามหมอเอ็กซ์ค่ะ ยืนอยู่ข้างๆช่อคุณพี่รถส้ม สำโรงตลาดเรือบินสวัสดีค่ะ ฝากชาวตลาดเรือบินกาเบอร์สามทั้งตลาดเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่เราไปหาเสียงแล้วได้รับการต้อนรับอบอุ่นตลอดเวลา คุณพี่รถส้มบางนาสำโรงหนามแดง สวัสดีนะคะ สำโรงพรสว่างสวัสดีค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ รถติดนิดนึงตอนเช้าๆแบบนี้ ไปทำงานกันมีความสุขทุกคน แล้ววันเสาร์นี้ไปเลือกตั้งกันค่ะ วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์เลือกตั้งนายกอบจ สมุทรปราการ เลือกหมอเอ็กซ์เบอร์สาม หมอเอ็กซ์เบอร์สามนะคะ ยืนอยู่ข้างๆช่อแล้ว บัตรเลือกตั้งมีสองใบค่ะ บัตรชมพู บัตรนายกนะคะ กาให้กับเบอร์สาม คุณพี่ ยี่สิบสาม อี ปากน้ำเทพารักษ์ สวัสดีค่ะ ไปถึงเทเวศเลยเหรอคะ รถติดแย่เลยนะคะ คุณพี่อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะ คุณพี่ผู้โดยสารด้วยนะคะ พี่โตโยต้าสวัสดีค่ะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้แล้วค่ะ คุณพี่สองแถวกับคุณพี่แท็กซี่สีชมพู คุณพี่สองแถวบิ๊กซีบางพลีสวัสดีนะคะ บางพลีอย่าลืมเลือกนายกอบจสมุทรปราการเบอร์สาม เบอร์สามนะคะ สวัสดีคุณพี่รถเมล์สำโรงธาตุทองเบอร์ยี่สิบห้านะคะ คุณพี่รถเมล์อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วย ถ้าคุณพี่รถเมล์เป็นคนสมุทรปราการนะคะ ช่วยกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยค่ะ เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้ กาหมอเอ็กเบอร์สามนะคะ งบประมาณของอบจสมุทรปราการอันดับสี่ของประเทศไทยนะคะ สี่ปี หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ สี่ปี หนึ่งหมื่น ล้านบาท มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ภาษี หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี้ วันเสาร์วันพรุ่งนี้ค่ะ ท่านจะเป็นคนเข้าไปกำหนดว่าใครจะได้เข้ามาบริหารนะคะ ภาษีของท่าน หนึ่งหมื่น ล้าน ถ้าเลือกคนผิดเขาเข้าไป เขาก็ทุจริตคอร์รัปชันเอาเงินทอนค่ะ สร้างบ่อบำบัดน้ำเสียก็ไม่ได้ใช้ สร้างตลาดก็ไม่ได้ใช้ขอบคุณค่ะ คุณพี่สำโรงพระประแดงสองแถวสีขาว งบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน เลือกคนผิด คิดจนกว่าจะเลือกใหม่เลยนะคะ อีกสี่ปีถึงจะได้เลือกใหม่ค่ะ เลือกคนผิดเข้าไป หนึ่งหมื่น ล้าน มีแต่จะไปตกกับนายทุนผู้รับเหมาค่ะ แสวงหาเงินทอนกัน ส่วนประชาชนไม่ได้ประโยชน์ เลือกหมอเอ็กซ์พรรคประชาชนค่ะ โปร่งใสตรวจสอบได้ หาเสียงหากันแบบนี้ค่ะ มาสูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเพื่อนๆกับทุกคนนะคะ ไม่มีการซื้อเสียงค่ะ ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน เข้าไปไม่ต้องถอนทุน หนึ่งหมื่น ล้านตกถึงมือประชาชนแน่นอน กลายเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลคุณภาพดี กลายเป็นโรงขยะคุณภาพดี ไม่ก่อมลภาวะ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลายเป็นการจัดการน้องหมาน้องแมวจรอย่างเป็นระบบ เพื่อสุขภาพที่ดีของคนในชุมชน โดยไม่ทรมานสัตว์นะคะ นี่คือนโยบายดีๆจากพรรคประชาชน คุณพี่สองแถวพระประแดงสำโรง สวัสดีค่ะ วันเสาร์วันพรุ่งนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะสำสำโรงพระประแดงนะคะ ชาวพระประแดงอย่าลืมใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกหมอเอ็กซ์เบอร์สามนะคะ บัตรนายกกาเบอร์สามค่ะ บัตรสีชมพูบัตรนายกเบอร์สามนะคะ บัตรสจแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอเบอร์ไม่ตรงกันนะคะ อย่าลืมเช็คหน้าหน่วยค่ะ ชาวพรรคประชาชนใส่เสื้อสีน้ำเงินโปโลน้ำเงินนะคะ พื้นหลังสีส้มดูในเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครได้เลย เช็คหน้าหน่วยชัวร์ที่สุดนะคะ หรือเช็คเสาไฟฟ้าแถวบ้านท่านว่าติดเบอร์อะไรบ้างสำหรับพรรคประชาชนจำไปสองเบอร์นะคะ บัตรเลือกตั้งมีสองใบค่ะ คุณพ่อฝั่งตรงข้ามสวัสดีค่ะ วันเสาร์นี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ คุณพี่วินขอบพระคุณมากค่ะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะ วันเสาร์นี้บัตรสีชมพูนายกกาหมอเอ็กเบอร์สามค่ะ เบอร์สามบัตรสีเขียวสจ เช็คหน้าหน่วยค่ะ เจอมนุษย์เสื้อน้ำเงินพื้นหลังส้ม คนนั้นคือพรรคประชาชนกาได้เลย หรือเช็คเสาไฟฟ้าหน้าบ้านท่านนะคะ ติดเบอร์อะไรอยู่ อย่ากาผิดเบอร์ อย่ากาผิดใบนะคะ เดี๋ยวเราไม่ได้คะแนนทั้งนายกและสจ บัตรสีชมพูบัตรนายกค่ะ บัตรสีเขียวบัตรสจ บัตรชมพูบัตรนายกกาเบอร์สามเบอร์สามนะคะ บัตรสีเขียวสจ เช็คที่หน้าหน่วยของท่านแต่ละอำเภอคนละเบอร์กันนะคะ คุณพี่มอเตอร์ไซค์อย่าลืมใส่แมสนะคะ วันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่แยกนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ระดับสีแดงค่ะ ใส่แมสกันด้วยเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านนะคะ คุณน้องผู้หญิงกับคุณพี่มอเตอร์ไซค์วินสาวสวยสองคนนะคะ โบกมือให้กาเบอร์สามแน่นอน สวัสดีคุณพี่ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เรามาย้ำมาเตือนกันอยู่ตรงสามแยก เพราะว่าวันพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วค่ะ พรุ่งนี้วันเลือกตั้งนะคะ วันนี้วันหาเสียงวันสุดท้าย คุณพี่รถสายสีเบอร์สองสวัสดีค่ะ รถเมล์เบอร์สองนะคะ ไปปากคลอง ชาวสมุทรปราการวันพรุ่งนี้เลือกตั้งนะคะ นายกอบจสมุทรปราการงบประมาณสี่ปี หนึ่งหมื่น ล้านบาท ปากกาของทุกท่านวันพรุ่งนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคุณพี่สองแถวส้ม หนึ่งหมื่น ล้านบาทคืองบประมาณของอบจสมุทรปราการมาจากภาษีของทุกท่านค่ะ คุณพี่สองแถวส้มสำโรงบางบ่อบิ๊กซีบางพลีสวัสดีค่ะ คุณพี่มอเตอร์ไซค์วินสวัสดีนะคะ เสาร์นี้อย่าลืมไปเลือกตั้งค่ะ หนึ่งหมื่น ล้านบาทคืองบประมาณที่อยู่บนปลายปากกาของท่านในวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านคือผู้ตัดสินใจ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี้จะให้ใครบริหาร อยากลด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้สำหรับชาวสมุทรปราการ กาให้หมอเอ็กซ์เบอร์สาม เบอร์สามนะคะ นโยบายของเรากำจัดปัญหาฝุ่นที่ต้นตอ ลดจำนวนและปริมาณบ่อขยะในสมุทรปราการ ถ้าบ่อขยะไม่เกิดไฟไหม้ฝุ่นละอองลดลงนะคะ จากนั้นมาลดปัญหาฝุ่นละอองจากรถติดค่ะ ด้วยการเพิ่มขนส่งมวลชนเดินทางทั่วถึงทั้งจังหวัดด้วยรถเมล์ไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่สองแถว เบอร์สามขอบพระคุณมากค่ะ รามสองปากน้ำเบอร์สามนะคะ คุณพี่ผู้โดยสารอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ วันพรุ่งนี้เลือกตั้งค่ะ คุณพี่รถเมล์สามหกห้าสำโรงบางพลีสวัสดีนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วย เสาร์นี้วันพรุ่งนี้แล้วค่ะ เลือกตั้งนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์สามหมอเอ็กซ์นะคะ หมอเอ็กซ์เบอร์สามค่ะ คุณพี่หนึ่งสองเก้าสวัสดีค่ะชะเง้อมองจอของเรานะคะ บอกเบอร์ค่ะ เบอร์ผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนสมุทรปราการ เบอร์สามหมอเอ็กซ์หมอเอ็กซ์อยู่บนรถคันนี้แล้วนะคะ วันนี้มาส่งทุกท่านไปทำงานตอนเช้าหวังว่าท่านจะไม่ลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ ใครไม่หยุดงานเสียสละเวลานิดเดียวตอนเช้าค่ะ ก่อนไปทำงานนะคะ คูหาแปดโมงเช้าเปิดแล้วค่ะแปดโมงเช้ารีบไปใช้สิทธิ์แล้วไปทำงานได้นะคะสำหรับใครที่วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ไม่หยุดงาน ไปเลือกตั้งกันตอนเช้าค่ะ เพราะว่าคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงนะคะ สวัสดีค่ะ เบอร์สามนะคะ วันพรุ่งนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ ท่านที่ไม่ได้หยุดงานวันเสาร์มีเยอะนะคะ เข้าใจทุกท่าน แต่ว่าคูหาเปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น เสียสละเวลาไปกันนิดนึงค่ะ และตามกฎหมายนะคะ นายจ้างไม่มีสิทธิ์ห้ามท่านไม่ให้ไปเลือกตั้งนะคะ ผิดกฎหมายค่ะ มีโทษทั้งปรับและจำคุกนะคะ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ตื่นเช้าสักนิดนึง เสียสละเวลาแปดโมงเช้า เดินเข้าคูหาเลือกตั้งห้านาทีเสร็จแล้วไปทำงานต่อได้นะคะสำหรับท่านที่ทำงานในวันเสาร์ หนึ่งเสียงของพวกเรามีค่าค่ะ ที่ผ่านมาสมุทรปราการไม่ค่อยใช้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจกันนะคะ ถ้าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ ถึงเวลาคนที่ท่านไม่ชอบได้เป็นนายก ท่านจะมาเสียดายทีหลังนะคะ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของพวกเราเดินเข้าคูหาเสียเวลา ห้า นาทีไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่ออนาคตที่ดีของชาวสมุทรปราการนะคะ วันนี้เดินไปไหนตลาดไหนมีแต่คนบอกว่ากาให้เบอร์สามแน่นอน แต่ว่าความแน่นอนอาจจะไม่แน่นอนได้นะคะ ถ้าท่านไม่ไปเลือกตั้งกัน เชียร์อยู่ที่บ้านนั่งดูทีวีถ่ายทอดสดดูผลคะแนนแต่ไม่ไปเลือกตั้ง หมอเอ็กซ์ไม่ชนะนะคะ ต้องออกจากบ้านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันก่อน และเดี๋ยวตอนเย็นเรามาลุ้นผลคะแนนด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะทุกคน เสียเวลาแป๊บเดียวค่ะ ใครที่มีธุระปะปังต้องไปทำงานต้องไปเรียนในวันเสาร์ คูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าตื่นเช้าสักหน่อยนะคะ แล้วไปเลือกตั้ง เลือกเสร็จแล้วกลับมาเฝ้ารอผลคะแนนด้วยกันว่าสมุทรปราการจะได้เปลี่ยนแปลง ได้นายกคนใหม่มีวิสัยทัศน์ในครั้งนี้หรือไม่ อย่าลืมนะคะว่างบประมาณของอบจสมุทรปราการ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ ย้ำนะคะ หนึ่งหมื่น ล้านบาทงบประมาณของอบจไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้านะคะ มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนสมุทรปราการทุกคน ถ้าท่านไม่เสียดายภาษีของตัวเอง หนึ่งหมื่น ล้าน ท่านก็ไม่ต้องไปเลือกตั้งก็ได้ค่ะ ให้ใครก็ได้เข้ามาบริหารมาคดมาโกง มาเอาทุจริต มาคิดเงินทอนนะคะ แต่ถ้าท่านอยากปกป้องพิทักษ์ภาษีของตัวเอง สี่ปี หนึ่งหมื่น ล้านนะคะ คุณพ่องบประมาณของอบจสมุทรปราการ อันดับสี่ของประเทศไทยค่ะ งบประมาณอบจสมุทรปราการ อันดับสี่ของประเทศไทย หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ สี่ปี ถ้าท่านอยากมาปกป้องภาษีของทุกท่าน อยากให้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เอาไปใช้เป็นโรงเรียนโรงพยาบาลมีคุณภาพ รถเมล์ไฟฟ้าปลอดฝุ่นเดินทางทั่วถึงทั้งจังหวัด เอามาจัดการน้องหมาน้องแมวจร จัดการบ่อขยะ ทำโรงขยะปลอดฝุ่นปลอดมลพิษ นี่คือนโยบายของพวกเราที่ต้องการเพิ่มคุณภาพชีวิต ลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลดปัญหาน้ำเน่าเสีย ลดปัญหารถติด ลดปัญหาหมาแมวจร ทั้งหมดนี้ทำได้ในงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทของอบจ.สมุทรปราการนะคะ ทุกท่านที่กำลังไปทำงานกันอยู่วันนี้ วันเสาร์วันหยุดหรือไม่หยุดก็ตามแต่เป็นวันเลือกตั้งนะคะ วันพรุ่งนี้แล้วค่ะ วันพรุ่งนี้เลือกตั้งนายกอบจ.เงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทอยู่ที่ปลายปากกาของท่านแล้วนะคะ จะเลือกใครเข้ามาบริหาร เลือกพรรคประชาชนเลือกหมอเอ็กซ์เบอร์สามค่ะ ไม่มีคอร์รัปชันทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้ มีระบบรับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ ไม่เพิกเฉยต่อความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ นี่คือนโยบายดีๆจากพวกเราพรรคประชาชน พรรคประชาชน หมอเอ็กซ์เบอร์สาม เบอร์สามนะคะ คุณพี่แท็กซี่สีฟ้าสวัสดีค่ะ คุณพี่สองแถวขาว ขาวเขียวเหลืองนะคะ สำโรงพระประแดง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะ วันพรุ่งนี้บัตรเลือกตั้งมีสองใบนะคะ บัตรใบแรกบัตรสีชมพูค่ะ นายกกาเบอร์สามนะ คุณน้องผู้หญิง คุณแม่สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้ใส่แมสกันด้วยค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ใส่แมสเพื่อสุขภาพนะคะ ฝุ่นอยู่ในระดับอันตรายต่อสุขภาพของเรา คุณพี่สองแถวสำโรงพระประแดง สวัสดีนะคะ เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์บัตรเลือกตั้งมีสองใบค่ะ บัตรนายกสีชมพูกาให้หมอเอ็กซ์เบอร์สามได้เลยนะคะ บัตรที่ยากคือบัตรสีเขียวค่ะ สจสมุทรปราการแต่ละอำเภอคนละเบอร์กันนะคะ เช็คที่หน้าหน่วยให้ดีค่ะ มนุษย์ใส่เสื้อน้ำเงินพื้นหลังสีส้มคือมนุษย์พรรคประชาชนนะคะ ท่านดูเอกสารแนะนำตัวแล้วกาได้เลย หรือดูที่เสาไฟฟ้าหน้าบ้านท่านค่ะ นายกเป็นหมอเอ็กซ์เบอร์สามทั้งจังหวัดนะคะ บัตรชมพูกาให้เบอร์สามได้ทั้งจังหวัด ส่วนสจดูหน้าหน่วยเช็คหน้าหน่วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะ ไปทำงานมีความสุขนะคะ วันนี้และวันเสาร์ไปเลือกตั้งกัน วันเสาร์เลือกตั้งนายกอบจค่ะ เรามาขอความร่วมมือจากทุกท่านนะคะ ช่วยกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าท่านนอนอยู่บ้าน เลือกตั้งไปได้คนที่ท่านไม่ชอบมาเป็นนายก ท่านก็รับกรรมไปสี่ปีนะคะ กับการที่ท่านไม่ได้ไปเลือกตั้ง วันนี้ใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงสมุทรปราการ วันพรุ่งนี้ตื่นเช้านิดนึง เสียเวลาเดินเข้าคูหาตอน แปดโมงนะคะ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คุณพี่รถเมล์ซีคอนบางกะปิ สวัสดีนะคะ คุณพี่รถเมล์สำโรงบางพลี เบอร์สามนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณพี่สำโรงบางพลีบางฉลงนะคะ สงสัยบางพลีบางฉลงจะกาเบอร์สามทั้งสองอำเภอนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ฟู้ดแพนด้า เอาไม่ใช่โรบินฮูดนะคะ คุณพี่โรบินฮูดส่งยิ้มให้ อย่าเจอหน้าพวกเราแล้วต้องจำไว้นะคะว่าวันพรุ่งนี้วันเลือกตั้งค่ะ คุณพี่มอเตอร์ไซค์วันพรุ่งนี้เลือกตั้งนายกอบจแล้วนะคะ สวัสดีค่ะฝั่งตรงข้ามเบอร์สามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ ขอบคุณค่ะ ฝั่งตรงข้ามชูเบอร์สามมาให้เราแต่ไกลเลย อย่าลืมนะคะ บัตรเลือกตั้งมีสองใบ บัตรชมพูบัตรนายกเบอร์สามค่ะ บัตรสจบัตรสีเขียวเช็คหน้าหน่วยนะคะ เบอร์จะไม่ตรงกันในแต่ละอำเภอ บัตรชมพูนายกหมอเอ็กเบอร์สามกาได้เลยค่ะ ส่วนบัตรสีเขียวเลือกสจเลือกสจนะคะ เช็คที่หน้าหน่วยเบอร์อาจจะไม่ตรงกับนายกนะคะ เช็คหน้าหน่วยเพื่อความชัวร์ ถ้ากาผิดอีกสี่ปีเจอกันใหม่เลยนะคะ ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว วันพรุ่งนี้คูหาเปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ คุณพี่บนสองแถวส้ม คุณพี่สองแถวสำโรงพระประแดง วันพรุ่งนี้เลือกตั้งเอานายกอบจแล้วนะคะ บัตรเลือกตั้งมีสองใบค่ะ บัตรสีชมพูการนายกหมอเอ็กเบอร์สามเบอร์สามนะคะ ส่วนบัตรสีเขียวสจค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ ขอบพระคุณมากคุณพี่สองแถว บัตรสีเขียวสจให้ดูหน้าเสาไฟฟ้าหน้าบ้านท่านนะคะ ติดเบอร์อะไร เพราะว่าสจเบอร์อาจจะไม่ตรงกับนายกนะคะ บัตรสีเขียวบัตรสจให้ดูดีๆ ระวังกาผิดเบอร์ ส่วนบัตรชมพูบัตรนายกสีชมพูเบอร์สามทั้งจังหวัดสมุทรปราการได้เลยนะคะ คุณพี่โรบินฮูดสวัสดีค่ะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะวันพรุ่งนี้แล้ว คุณพี่มอเตอร์ไซค์ที่รถติดอยู่ด้วยกันกับเราที่สามแยก เบอร์สามนะคะ ชูสองนิ้วใจไม่ดีนะคะ ชูสองนิ้วแปลว่าสู้ๆแต่ว่ากาเบอร์สามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณพี่ที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ใส่แมสกันด้วยนะคะ ที่สามแยกนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ ระดับสีแดงอันต